เฮ้ยหลาน
กูมาแล้วเพื่อน
บอกหลานมึงไปซื้อน้ำส้มให้กูดิ
ไอ้เชี่ยน้ำหก
ผมไม่ใช่เด็กเดินครับ แก่แล้วก็หัดเดินไปซื้อเองเนาะ
ละนี่ลูกหมอ
สวย ลูกกูเพื่อน ลูกฝึกหัดอันนี้ลูกฝึกหัด ดูเด็วัยรุ่นปะ
เจ๋งว่ะ
วัยรุ่นเจ๋งไหมลูกฝึกหัด
ลูกฝึกหัดอะ
อาโป้เพื่อนเรียกว่า
เดินสามคนนี่เร็วๆเดินสามคน
โอเคเร็ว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 เดิน เดินซ้ายขวาเลยไหมเดินซ้ายขวาไหม
ท่าไหนท่าไหน
ซ้ายขวามาเร็ว
ท่าไหน
ท่าไหนท่าไหน
ถ้าแก๊งแก๊งเตอร์แก๊งเตอร์
แก๊งเตอร์นะ
ต้องทำตามด้วยนะเออ
ไม่ทำโดนนะ
ไม่ทำโดน
แก๊งเตอร์เรียกมาแล้ว
หนึ่งสองสามเดิน อุ้ยคุณลุงเดิน
อย่าเรียกลุงอย่าเรียกลุงอย่าเรียกลุง
พี่
ไม่ควรไม่ควร ได้ยังได้ยังเท่ยัง
ได้ได้ได้พ่อได้ได้ไป
ได้พอได้ เท่ละบัดเท่ละบัดเท่ละบัด
น้ำส้มกันเนี่ย
หลอดสมองรู้ไหมเนี่ยหลอดสมองหลอดข้าวเหรอรู้ไหมเนี่ย
รู้ครับผมคนมีสมองแล้ว
เคลียร์หน่อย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  อ๋อนี่
ดีครับ
100,000ค่าการบาดเจ็บ
นี่
ขาพ่อหนูหัก
ขอน้ำส้มเลยสิ
ได้ไอดีอะไร
โทษครับโทษครับ
เขาขอโทษแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรใครมีน้ำส้มบ้างวะ
เราใจเย็นดิเราจะเรียกเงินเขาอย่างเดียว
ใครมีน้ำส้มบ้าง
ไม่ซื้อหรอบาส ไหนสรุปไปไหมเนี่ย ไอ้หมูขอรถบินได้เลยหมู
คืออะไรวะ
น้ำส้ม
ครับว่าไงครับ
เปล่าครับ เปล่าครับหนูแค่ทักทายพี่เฉยๆชื่อซันนี่ค่ะ
ส้มพี่ก้าว
บอ ไม่มี
กอดอันนี้แปลว่ากอดถ้าทำท่านี้แปลว่ากอดครับ
อ๋อ ต้องสแกนขอดูบัตรหน่อยได้ปะ
ครับ
ไอตีเล็ก
ครับอาตีใหญ่
ไปซื้อน้ำส้มให้กูดิ
โอ้ย
ไอ้บาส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 มึงบาสมึงดูรูปอาติเล็กก่อนมึงก็ได้เรียกเขาพี่
หนูมี
ตีเล็ก
600อะดิพี่
ไหนดูบัตรดิ
บาสมึงเรียกดู เดี๋ยวไปซื้อน้ำส้มหน่อยนะบาสมึงดูบัตรอาติเล็กดิบาส
โอ้โห เฮ้ยตีเล็ก
อะไรวะ
ลำบึกลำบึก
ขอชมหน่อยดิขอชมหน่อยดิ
พวกนี้ตีใหญ่ว่ะ
เปลี่ยนชื่อเหรอบาสเปลี่ยนชื่อเหรอ
เออ เฮ้ยอาติไปซื้อน้ำส้มให้อ้วนหน่อย
กลัวแล้วนะ
ทางโน้นตัว
น่ารักนะ
น่ารักละบัสน่ารักละบัสกลัวแล้วกัน
ไปซื้อน้ำส้มให้อ้วนหน่อย
ซื้อให้อากงเลยซื้อให้อากงหน่อย
กงเฮียอะไรล่ะกง
สวยหน้าตาอย่างนี้ผ่าน
ได้ครับไอเดียอะไรครับ
905
ไอ้บาสเอาดีถ่ายด้วยเหรอพูดได้ใหม่บาสเพื่อน
ลูกชายกูลูกชายกู
ลูกชาย
ใช่ งี้อากงก็ต้องชื่อพงอะดิพี่บา
โอ้โหจุ้ง จุ้งเขา
จุ้งฟรีไปจุ้ง
จุ้งฟรีไม้ไปจุ้งวัดจุ้งฟรีไม้
หลังมันเริ่มไม่ใช่กูไม่คุยกับแม่งกันนะ
อากงกับอาม่าไง
เออเล่นไปเล่นไปกูไม่เล่นกับมันละ
แต่พี่บาสจะงอนทำไมเนี่ย
เออ แล้วเขาเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้แล้วจะให้เขารู้ให้ได้เลยว่าแม่มันชื่อนกพ่อมันชื่อพงอ่ะ
เอาหนูพูดแค่พงไม่ได้พูดนก
ไอ้บาสไอ้จุ้งมันไม่ใช่ว่ะ
ไม่ค่อยรวย
น้องบาสเพื่อนเนาะ
จริง จะพูดทำไมวะคนรู้หมดว่าพ่อมันชื่อพงแม่มันชื่อนกอะ
บาสไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่คือ
เขารู้หมด ถูก
อากงอาม่าป๊าป๊ามาม่าก็เคยจีบกันเว้ย
ให้มันพูดไปกูไม่สนใจ
สวยสวยบาสเพื่อน
ขี้งอนนะเนี่ย
เราต้องหาแถวๆนี้อ่ะหนูก็ทำประจำ
เดี๋ยวไปคุยอะไรกับเขาเนี่ย
นี่มันไม่มีตังค์
อย่าไปแรปด่าเขานะ อาโป้
ไม่ด่าครับอันนี้หนู
ลุงขอตังค์หน่อยดิ ลุงเนี่ย
คือหนูเด็กดีนะป้ามันพูดอย่างนี้ได้ไง
ลุงทั้งสองครับขอตังค์หน่อยครับ
นั่น
มันไม่ได้
มันไม่ได้ เขาไม่เช็คบัตรโดนเช็คเหรอ
ผ้า57ครับพี่ นั่งเลยครับผม
โดนรถชน
57ตักคุย อย่างดี อย่างดีกันมีแฟชั่นติดตัว
ปกป้องหนูได้ใช่ไหม
รออะไรอ่ะ
พี่ครับทำมือทำทานนะครับ
ไหวหมดอ่ะ ไปไหมเนี่ยไปไหมเนี่ย
ไปดิป้า
พี่ครับทำมือทำทาน
ไอ้บ้าจะไปไหม
ตรงนี้ยังว่างนะครับ
มันเนี่ยเส้นเดียวกับมึง
อะไรนะอยู่ไหนกันนะ
ไปกูไม่ไป
เออ
ไม่ไปอ่ะเพื่อน
ไอ้จุ้งไปกูไม่ไป
ไม้พญานาคเหรอ
ไอ้หมูเดี๋ยวกูมา
จุ้งงอนกลับอ่ะ
เออได้
จุ้งงอนกลับไอ้จุ้ง
ไปเถอะ
เออพี่รอเล่นพี่รอเล่น
คนอยากเข้าสล็อตมึงเต็มเลยว่ะ
จริงเหรอ
เออมีอาวุธด้วยไอ้คิงมึงมีอาวุธอะไรบ้าง
เนี่ย
กูซื้อกล่องก่อนอุ้ยกูจะตายจะตาย
ลงดีๆดิโง่เอ้ย
เอาไปเป็นคนขับไหมจะขับเหรอ จะขับเหรอ ขับเป็นไหมเนี่ย กด control กด W แล้วก็ control เออ
โอ้เถียง มืออาชีพ
ทิ้งกัน
อะไรนะ
ไปไหนไปไหน
เสียงเบาจัดหรือปรับวงตะโกนดิ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ไปไหน
เอาจะไปไหนละเอาแล้วเห็นจะขับ
คือไปไหนก็ได้ที่ไปไกลจากหน้าป้าอยากเล่น
กระโดดฮะกระโดดลง
หนูรักป้านะ
กระโดดลงเลยนะ
โอ๊ยป้าอย่าทำอย่างนั้นเลย
พูดงี้ทีกระโดดเลยนะ
หนูเสียดายล่ม
บัส
หนูรักป้านะอย่าทำอย่างนั้นเลย
พูดนี้ทีกระโดดนะ
หนูรักป้าครับอย่าทำเลยจริง
เอารู้เอาจะไปไหนอ่ะเออเอาจอด <coughs> บ้านมีคนขายไม้ในหัวใจวะเอ้ยไม้ใหม่อ่ะเอาอยากรู้ตรงไหนขับไปสิอยากรู้ไหนขับไปสิ
อยากรู้บ้านนายก
บ้านนายกใช่ไหมบ้านนายก
พาไปเอาหัวนิวออกหน่อยได้ไหมคือจะไปรันลูปมือรางไฟใช่ปะ
อ๋อเวลา
คือเขาบอกว่า
ไม่ได้นะ
น้องครับหัวนิวเล่นไม่ได้นะคืออยากเล่นไงคือใจมันอยากเล่นไง
ใจมันสู้เนาะ
มีใจ
เห็นที่ mark ไหมเห็นที่ mark ไหม
เห็นครับ
ขับตรงไปข้างหน้าเลย
โอเคครับ
จะขับให้มันสูงทำไมอ่ะอันนี้คือเน้นวิวเหรอหรืออะไร
ใช่ไง
อ๋อโอเคโอเคนั่นแหละเห็นไหมสว่างสว่างข้างล่าง
ตรงนั้นเหรอบ้านนายกไม่อยู่ตรงนั้นเหรอ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ลานกิจซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเออซ้ายมือเห็นปะที่มันเป็นลานกิจกรรมอ่ะลานออกกำลังกายอ่ะลานบอลอ่ะข้างล่างเนี่ยข้างล่างเห็นไหมกดชิปดิกดชิปชิปชิป spacebar ลองกด spacebar ดิเออเลี้ยวหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
เลี้ยวซ้ายหน่อยข้างล่างเนี่ยขวาหน่อยขวาหน่อยเห็นไหมให้ข้างล่างอ่ะ
โอเคจำได้แล้วเมื่อวานนี้เคยมาละ
เคยมาแล้วแต่จำไม่ได้แล้วเออมันลืมเว้ย
เอางี้หนูจอดรถได้นุ่มนวลอะแค่นั้นแหละไม่เหมือนป้าแน่นอน
จะรอดูแล้วกันนะต้นไม้เฮ้ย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 ปล่อยชิปดิปล่อยชิปยัง ปล่อยชิปยังอันนี้กดตัวอะไรอยู่เฮ้ยขับมอเตอร์ไซค์เหรออะไรเนี่ยโอ้พังกด spacebar ด้วยตรงเนี้ยเนี่ยมันถึงแล้วกดลงนี้
อย่างน้อยหนูก็ไม่โดดลงเหมือนป้าแล้ววะ
จะเรียกเองไหมกดตัว E แล้วก็พิมพ์อะไรไปก็ได้พิมพ์
ถอดหัวนิว
เออแจ้งเขาน่ะซ้อมรถก่อน ตัวนี้ตัวลั่นวงไฟบัส เจอที่คาสิโนเมื่อกี้มัน บัสอยู่ไหมเนี่ย
อยู่เพื่อน
ตัวลั่นวงไฟนะดูจากเสียงนะ
ไหน
แวดจัด
ท่านนายกขอถอดหัวนิวออกได้ไหมครับ
ถอดอะไรนะ
ถอดหัวนิวครับ
อ๋อหัวนิวคืออะไรแบบ player
new player ครับ
new player ครับ new ผู้เล่นอะไม่ใช่ new player โดย new ผู้เล่นครับ ผู้เล่นใหม่อะครับ คือหนูอยากไปงัดร้านแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่หนูอยากไปซ่อมไฟแต่เขาบอกว่ามีหัวนิวเล่นไม่ได้ครับก็เลยจะมาขอถอนออกครับ
หัว new player ไม่มีแล้วในตัวการ์ดบัตร new player
ฮะ
ไหนลองมาลองปล้นดิมานี่ดิมานี่ดิ
มันไม่มีแล้วนะ
มานี่ดิ
เอ้าทำไมหัวเอ้า มันนั้นมันจะมีอยู่เลยนะเมื่อวาน
มันวันนั้นหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ป้า
ไหนมาลองปล้นมาลองปล้นก่อนมาลองปล้นมานี่มานี่
โอเคครับท่านนายกรอสักครู่นะครับ
กดตัว Y กดตัว Y คุกเข่า
อืม
เนี่ยปล้นได้แล้วเนี่ย
เอาเหรอเอาหัวนิวหายแล้ว หัวนิวมันกี่วันอะเอาป้าอย่าปล้นดิป้าอย่าปล้นดิอย่าทำจริงดิ
ว่ามันปล้นได้แบบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ไงปล้นได้แล้วเนี่ยดึงของได้ด้วยเนี่ย
โอ้ยก็มีอยู่แค่นั้นเนาะ
ไม่ลองดึงดูมาไม่มีอะไรแล้วครับนายกของครับ
ท่านนายกขอบคุณนะคะ วินาที ขอบคุณครับ ป้าขับดิป้าขับเลยหนูไม่ขับแล้วหนูดูสภาพมันไม่น่ารอด
ขึ้นมา
แวดจังวะ
บัตรนิวก็ไม่รู้ว่ามันหายไปแล้ว
มันไม่ได้ดูก็คือเมื่อเช้านี้เขา
เช็คก่อนทีหลังต้องเช็คก่อนอันเนี้ย
หนูไม่รู้
ไปไหนเนี่ยล่ะ
คนไม่รู้มันผิดไหม
เอามา
รอบครอบเลย
มาถอดบัตรนิวเพื่อน
งอกหุบปาก
คือที่อะไรมาถอดบัตร
โทษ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 
บัตร new player บัตรไอ้หมูบัตร new player
อ๋อ
ไม่แล้วคุณลุงคนนี้ชื่ออะไรหนูจะได้เรียกถูก
ชื่อบาสลุงบาสเรียกว่าลุงบาส
ลุงบาสหนูหลานอาโป
โอเค
โอเคลุงบาสหนูขอตังค์หน่อย
ลุงบาสนี่รวยนะลุงบาสรวยมาก
เป่าเลย
สวย
ไม่หนูมีตังค์อยู่20,000ลุงจะให้หลานลำบากอย่างนี้จริงเหรอ
เออเป่าเลยพูดเป่าสิครับ
547ครับลุง
547เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปสภาก่อนเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูสภานะเวลาเข้า
โอเคป๊าป๊า
โอ้นะ
เยี่ยบัสโดน มันให้เท่าไหร่มันให้เท่าไหร่
ลุงให้100,000
สวย
ขอบคุณครับคุณลุงคุณลุงน่ารักหล่อและใจดีมากเลยครับอาโปรักคุณลุงที่สุดเลย
มีบ้าง
สวยสวยสวย
มีบ้างเวลา
เสียงน่ารักเสียงน่ารัก
อืม
เสียงไม่แวดเสียงไม่แวดเมื่อกี้
ไม่แวดไม่แวด
คุณลุงน่ารักมากเลยครับอาโปขอบคุณคุณลุงนะครับ
เออ
ที่ดู
อุ๊ยอุ๊ย
อย่างดี
เออ
ไม่เหมือนไอ้พ่อเชี่ยนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดูแลหลานไม่ค่อยได้เลยลุง
อ๋อเขาหมายถึงไอ้นี่ลุงอีกคนนึงอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงมึงอะพ่อ
เราเลี้ยงด้วยลำแข้ง
เออ
เราไม่ได้เลี้ยงด้วยเงินเนาะใช่ไหม
เออ
อันเนี้ยคือสภาจำไว้
เคยมาแล้วเคยมา เคยโดนพี่แชทเคยโดนพี่เขาหลอกมาบอกว่า ถ้าจะหานายกให้มากดมาหาเดินหาสารที่สภาที่ตรงนี้
อืม
แล้วนายกจะออกมาแล้วหนูก็ไปเดินหาสาร
อินเดียอินเดีย
หนูหาสารพระภูมิไม่เจ
อินเดีย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
เออข้าวเหนียวโซดาโซดามา
แล้วคือ
อินเดียอินเดีย
หนูโดนเขาหลอกอย่างเต็มประตูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังไปเหนียว
อืม
เราอย่าไปฟังเขาเยอะดิ
หนูเชื่อคนง่าย หนูโง่หนูดักตานหนูขอโทษป้า
อย่าไปฟังเขาเยอะดิเหมือนวันเนี้ย
แต่ตอนนี้หนูแข็งแรงแล้ว
เออเราอย่าไปฟังใครเยอะโอเคไหมเพราะถ้าเราไปฟัง
แต่คนที่พูดมาเยอะๆนี่เขาอาจจะมีประสบการณ์โดยตรงนะ
แต่มันไม่ควรไงแต่มันไม่ควร
แล้วทำไมอะ
เยอะมันไม่ควร
แล้วมันผิดอะไรอะโลกหมุนรอบตัวหนูเชื่อใครก็เรื่องของหนูปะ
มันไม่ควร
มึงเป็นแค่พ่อ มึงไม่ใช่เจ้าของชีวิตกู
เออขอโทษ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 
มึงเชื่อใครก็เรื่องของกู
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มึงให้ชีวิตลูกมึงแล้วไง
โดน
ให้อิสระเลยละ
อิสระอิสระอิสระเป็นของคุณ
มึงไม่เลี้ยง มึงแค่เป็นพ่อกูก็พอ มึงมีนามเป็นพ่อกูครับ
โอ้ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเคครับป้าหนูรักป้านะ
ไม่น่ารัก
หนูรักป๊าป๊าที่สุดเลย
เหมือนตบหัวกูเสร็จแล้วลูบหลังกูต่อบาสเมื่อกี้
ไม่เป็นไรละไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใครทำแบบ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกเดี๋ยวนี้เวลาพ่อแม่มีลูกอ่ะเขาจะเลี้ยงลูกเหมือนมีเพื่อน
นั้น ใช่
เมื่อกี้
ว่าไงครับไอ้เชี่ยขี้
โอ้โหไม่มีนะบาส
อ๋อเหรอ
เพื่อนเพื่อนละ
เอาเหรอ เอาก็เขาบอกว่าเลี้ยงลูกให้เหมือน
ไอ้บาสเจอกูขังเจอกูตอนแรกเขาบอกคนนี้อันตรายเดี๋ยวนี่มาแล้วอย่าไปเชื่อเยอะดิอะไรพวกเนี้ย
เพื่อนไง
เออ
เออหนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อหรอกใครว่าป้าหนู
มันขึ้นไม่ได้วะ
แค่นั้นแหละ
มันขึ้นข้างบนไม่ได้วะเพื่อนมันขึ้นตัวอะไรวะ
มึงอย่ากด spacebar สิเพื่อนมึง control ไว้สิ
ไม่ต้องรู้เนาะฟาร์มรอบเมืองไม่น่าทำหรอก
ป้าเมื่อเช้านี้หนูไปฟาร์มพริกฟาร์มหัวหอมมานะอย่า
เหรอ
ไปดูถูก
ฟาร์มเป็นด้วยเหรอ
ฟาร์มเป็นมือหนูไม่ได้ด้านถึงหนูจะเป็นดูลูกคุณหนูแต่หนูก็ฟาร์มเป็น
จริงเราก็เลี้ยงมาอย่างลูกคุณหนู
ป้าก็เลี้ยงหนูดิหนูมีวันตอนนั้นหนูมีตังค์แค่15,000ป้าหนูต้องหาเงินไง
อือหือ
ดีแล้ว
อืม
รู้จักหาเงินด้วยตัวเอง เก่ง
ขอบคุณนะป้าแต่ทีหลังไม่ต้องมึงเลี้ยงกูบ้างก็ได้
อืม
เลขเลขอะไรพูดเกรงใจเลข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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลขเลข
อย่าเพิ่งบ่น
547
เออ
ไม่ใช่ให้ลูกไปเขี่ยไก่เขี่ยดินกินโอ้ย มันจะเสียชื่อหมดเด้อคือ
โอนไปแล้ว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 
พูดงี้ลูกรับหลังร้อยนะ
เออเออเออ
โอนไปแล้ว
ขี่ป้ารักป้านะครับ
อืม
เงินซื้อหนูไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
โอ้ไม่มากพอเลเวลอยู่ไหนวะเลเวลบนอะเล่นกูหมองไปหมดเลยว่ะมึนไปหมดเลยว่ะตอนเนี้ยบัส
อืม <laughs>
เลเวลอยู่ทางไหนวะเพื่อน
เออ เออมึงรับเขาเป็นลูกกันละไอ้เนี้ยแปลกใหม่ดิเพื่อนแปลกใหม่ดิ
มาแต่ป้าหนูไม่อนุญาตให้ป้ามีลูกเพิ่มนะเคไหมคือถ้ามีปุ๊บหนูขอถอนตัวออกจากการเป็นลูกทันที สัญญาของเรามีเท่านี้
ไอ้บาสรู้อยู่นอกบาสเนาะเรื่องลูก
เออใช่ ดูน่าจะเป็นคนแรกเลยแหละเพราะมันไม่เคยมีมาก่อนเลย
ก็เพราะว่าเมียมีหลายคนกลัวลูกทักแม่ผิดคนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เลเวลอันนี้เลเวลเฮ้ยฟังก่อน
ทรงนี้
อืมเออ
ดิอย่าไปมีอะไร
เออป้า
เออเออเออ
อ่ะ เลเวลบนเขาเรียกเลเวลบน
หนูเคยมาแล้วเรเบลเนี่ย
แนะนำไงแนะนำแนะนำ
เออ
โอเคนี่เรเบล เรเบล
เออ
ใช่เออใช่เลเวล
ใช่โอเคเรเบลมัน แล้วมันมีอะไรที่พิเศษไหมก็ไม่ไง
พิเศษ
เอางี้ที่ไหนพี่ป้าว่าที่ไหนที่พิเศษสุดในเมืองนี้เอางี้ดีกว่า
แม่ง เมืองก็มีอยู่ซ้ำนี่ พิเศษสุดในเมืองคืออะไรวะบาสกูยังไม่รู้เลยวะ
ป้าน่ะหนูจะ reskin
ผมก็ไม่รู้
หนู
จะไปเลยเหรอ
หนูต้องทำยังไง
300,000 งานกู
อืมป้ากับ
ไม่ผู้เล่นใหม่มัน
อีกแล้วสินะ
reskin ฟรีครั้งหนึ่งเปล่า
เออผู้เล่นเออเออว่ะเออว่ะไปไปไปเดี๋ยวพาไปใช่ใช่ใช่เดี๋ยวบอกให้
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอทำไงป้า คือหน้าหนูดำเหมือนคนโดนของเลยอ่ะหนูอยากเป็นเด็กอ่ะคือหนู
อยากเป็นอะไรนะ
เป็นเด็ก
อืมเป็นเด็กเดี๋ยวเราลองพูดเป็นเด็กด้วยนะถ้าอยากเป็นเด็กอ่ะ
ใช่หนูจะเป็นเด็กหนูจะไปดี
จะเป็นไงอาจจะพูดไงจะพูดไง
สวัสดีครับไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่มึงคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อนี่แนวนี้เหรอ
ใช่หนูจะเป็นลูกป้า
อ๋อแนวเป็นแนวเด็กเคี้ยเนาะ
เด็กเหี้ยเด็ก
เป็นแนวเด็กเคี้ยใช่ไหมเราไปแนวนี้ใช่ไหม
ใช่จะเป็นป้าเพราะมีป้าเชี่ยๆแบบมึงไง
เฮ้ยช้าก่อนดีดีพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืมช้าก่อนเบาเบา
โอเคโอเคโอเค
ช้าก่อนช้าก่อน
โอเคกลับมาเป็นร่างเดิมก่อน
อืม เยอะเบรกครับ
เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอย่าไปเป็นเด็กเลยนะ หรือว่าจะเป็นเด็ก
เป็นเด็ก
โอเคโอเค
เป็นเด็กหัวเหลืองได้ไหม
แล้วแต่แล้วแต่
หนึ่งเอ้าหนูลงไม่ได้ป้า
กดปลดล็อกเข็มขัดสิครับ
อุ้ยป้าเรียกนายกให้หน่อยหนูเขินว่ะ หนูกลัวหนูกลัวหนูอ่ะ
ดีสกิน พิมพ์ถูกเหรอ รอมาละนายกครับ
ว่าไง ครับ
ไอเขาเป็นผู้เล่นใหม่ครับ
นะ
reskin ฟรีได้ไหม
reskin ได้ไหมคะทีหนึ่งฟรีค่ะ
นี่เนื่องจากอะไรครับ
เพราะว่าหน้าหนูมันดำมากค่ะ
เหมือนจะแต่งสีผิวผิดครับ
ใช่ค่ะมันพอมันอยู่ในแสงมันลดมันหน้าดำคอตัวขาวค่ะ
ใช่ตอนนั้นเหมือนเมืองจะสีผิดปะใช่ปะ
ตอนที่หนูเข้ามาไม่รู้มันเป็นอะไร
แสง เออ
คือมัน ดูด้วยเลยค่ะเห็นไหมคะหน้าหนูมันดำผิดปกติมากเลยค่ะแต่ตัวหนูขาว
มันไม่เหมือนคนอื่นเขานะ
ก็น่าจะเอาหน้าเนียน
อะไรนะคะ
ลองแต่งใหม่ก็ได้
เดี๋ยว
หน้าเนียนอ่ะเขาเอาออกแล้วไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูลองแต่งใหม่ก็ได้หนูอยาก กลับไปเป็นเด็กค่ะ
อยากไปเป็นเด็กนะครับนายกไหนฟังไว้
ขอบคุณครับคุณนายกสุดหล่อ
เฮ้ย เหี้ยเหนียวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมืออีกแล้วมืออีกแล้วมืออีกแล้วเมาอีกแล้วเมาอีกแล้วเมาอีกแล้ว เมาตลอดเมาตลอด กูมีก่อนนะเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงอย่ายิงอย่ายิงกูมีเกาะกูมีเกาะไม่เล่นไม่เล่นละกูมีเกาะเหนียว มันแพง อุ้ย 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 ชุบดิ ว่างเหรอครับวันนี้
เอาเงินแม่มีอยู่100 M
เอามา
ขาย
อะไรนะ
ขาย
ไม่เอาไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้
แลกกระเจดขายแลกกระเจด
ไม่เอาอ่ะ ไม่ซื้อไม่เน้นไม่เน้นผิดกฎหมาย
ไอดีแลให้
446จะดันปืนใหม่ด้วยของเงินหน่อยดิ446เฮ้ยควายไฟไกลตีน อย่างโง่อะ เสร็จยังอ่ะเสร็จยังอ่ะ
ป้าแป๊บนึง
อ๋อ หน้านี้เหรอ
แป๊บนึงกำลังเลือกอยู่ หาหน้าที่อยากใช้ไม่เจอ คือป้าตกใจอ่ะ
ไม่ตกใจหรอก
ลูกจะเป็นยังไงป้ารับไม่ได้เหรอ
รับได้ทุกอันอะทุกหน้า อยากเป็นเด็กมันหน้า40ไม่ใช่เหรอเขาอยากเป็นเด็กกันอะ
เออ หน้า40แป๊บหนึ่งนะ เออมาแป๊บหนึ่ง
คิ้วคิ้วคิ้ว
คิ้วหนูมันเหมือนปิงอะเนาะ
เพิ่งรู้เหรอ่ะ
หนูอยากเป็นเด็กที่เรียบร้อย เรื่องตรงเมื่อกี้น่ารักนะ ตรงเนี้ย
กูว่าแต่งนานแน่นอนเลยว่าตรงเนี้ย ทรงนี้มันดูเหมือนผู้ใหญ่นะทรงเนี้ย
อืม หนูเป็นเด็กกระแบที่น่ารักโอ้โหหมด energy เลย เลือกทรงผมแบบนึง
หมด energy เลยเหรอ
ใช่คือมันจริงจังนะป้าวันนี้มันไม่ออกมามันไม่
เออไม่เออเออเออเลือกเลือกเลือก
เป็นดังหวังอ่ะ มันก็เสียบัตร reskin ฟรีเลยนะป้า
ก็นี่ไงเปลี่ยนรอบนี้รอบท้ายไงเดี๋ยวมาเปลี่ยนรอบหน้าก็300,000เอง
โอ้ป้าคำว่าใช้เขามาเองลูกมีตังค์อยู่ไม่มีป้ากับลุง ไม่มีป้ากับลุง
มีเดี๋ยว
ลูกจะใช้เงินอะไร
มีคนในแก๊งมีคนในแก๊ง
โอ้ หาเงินส่งแก๊งไปนั่งฟาร์มงกงกงก
เอ้า อย่างนี้แหละวัยรุ่นเล่นแก๊งอ่ะ รออะตรงเนี้ย กูนั่นแหละกูหลับอ่ะ
อุ้ย
สีผมเขาเรียกสีอะไรเนี่ย
สีช็อกโกแลต
อ๋อชอบสีนี้เหรอ
ป้าให้ผมสีอะไร
ใช้สีทองแต่เนี้ยเปลี่ยนเล่น
ได้ใช่ใช้สีทองเหรอได้ ไม่ใช้สีนี้แหละ
เออใช้สีที่ชอบอ่ะ
เพราะว่า หนูว่า อันนี้มันไม่เท่าไหร่หรอก หนูใช้สีผมตามใจหนูหนูใส่เสื้อ
อ๋อ ใช้อ๋อใช้สีผมตามใจเนาะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์เขาไม่ใส่กัน
อุ้ยหนูใส่ไง
ฮะใส่ด้วยเหรอ
วันที่นี่ไม่มีสติกเกอร์อันนี้ของขนตา
มันมีเหรอไม่รู้อ่ะของแต่งผู้หญิงอ่ะ
เว้ยสวยว่ะ สติกเกอร์
อะไรวะตรงไหนมันเปลี่ยนวะ
กระเป๋า
กระเป๋าด้วย มันจะอยู่หลังๆอะแฟชั่นอะ นี่มันกระเป๋าโดดร่ม
รู้แล้วแป๊บนึงยังไม่ทันได้เลือกเลย
โอเคโอเค
ใจเย็นๆใจเย็นๆป๊าป๊าใจเย็น
เขาไงว่าเอาอะไรอ่ะ
เหมือนโดนสวนตลอดเวลาเลยว่ะ เด็กเขาไม่ใส่กันหน้าเนี้ย
ป๊าหนูอยากใส่แค่นั้นแหละจบ อุ้ย <laughs> ป๊าดูท่า
เสร็จแล้วเหรอ ทำไมหน้ามันดำอ่ะ
ไม่หน้ามันไม่ดำไอ้ที่ปัดแก้มมันแดงเกินไป
อันนี้แดงเหรอเขาเรียกแดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นสีปัดแก้มนะป๊า
มัน หน้าครับมันเป็นอะไรอ่ะมันเหี่ยว
ดูหมองๆนะ
อยู่ดีๆตามันก็
โดนของอะดิ
หน้ามัน
ป๊า
แก้ไหม
ป๊าหนูไปร้านทำผมหน่อย
โอเคไป หน้าดูหมองๆนะโดนอะไรมาหรือเปล่า
เอาแล้วไม่ขับอ่ะ
มันขึ้นเป็นที่คนนั่งก่อนรีบน่ะรีบอ่ะ บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายบอกหน้าไปหลัง ร้านของผมอยู่ไหนเนี่ย แต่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  อุ๊ยอุ๊ย ขับยากกว่าคันเนี้ย ไป อืม <coughs> ผมอยากฟังอันนี้วะ ได้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า เออ ชุดเลดี้อยู่แบบทั้งเมืองอะอยู่กันกี่คนวะตอนเนี้ย
เป็นไงหน้ายังแดงอยู่ไหม ก็ไม่หน้ายังดำอยู่ไหมก็ไม่ดำนะป้า
ไม่แล้วไม่แล้วน่ารักน่ารัก
น่ารักยัง
ได้แล้ว ได้ยังอ่ะ
โอเคน่ารักแล้วป้ารักหนูไหม
รักรักรักไป
โอเค ป้ารักนี่
อะไรนะ
ป้าหนูมากับเพื่อนหนูนะ
ไหนอะ
ชื่อคิรัว
ไหน
นี่ไงห้อยอยู่ข้างหลัง
อ๋อคิรัวนะคนนี้คิรัว คิรัวอาโป คีระ ขึ้นมา ขึ้น ดูภูมิใจอะ เป็นไร มันมีผับด้วยนะที่เนี่ยแต่เด็กน่าจะเข้าไม่ได้หรอกเราเป็นเด็กกันนี่เนาะ
เออใช่หนูเป็นเด็กกระเบ๊ป้า
เสียดายเข้าไม่ได้แล้วดิ
อุ้ยป้าหนูจะแคส
เอาคือเดี๋ยวขับก็ไม่
โอเคไม่แคสละ
หายยังหายยัง
หายแล้วหายแล้วหายแล้วแต่กำลังจะแคสตอนแรกเมื่อกี้เนี่ย
<coughs> เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเขามีเรื่องกันไหมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเจอพบปะประชาชนบ้างดิ